สวัสดีค่ะแม่ไร่
ครับสวัสดีครับคุณแม่
ฝันดีบ่เนาะงวดนี้เป็นตาแตกบ่
แม่ฝันนี่ละฝันเห็น มีแต่คนตายนะ
เออ
แม่น่ะ
อืม
ฝันว่าจังไดแม่จ้ะ
ไม่
น้องเบิ่งเที่ยมีโชคมีหมาน
ฝันเห็นนั่น พวกยายนี่ละตาย
มันจะมีดวงมีหยัง
ยายไหวพี่น้องกันนี่แม่ของนี่แหละ
ครับ
ญาติแม่นบ่
เออกับแม่นี่ละ
อื
<laughs>
เพิ่นตายนะฝันเห็นเพิ่น
ม เพิ่นตายแล้วยังตอนนี้
ตาย
ตายแล้วแต่ว่าหันฝันเห็นเพิ่น
ฝันเห็นเพิ่นมาขึ้น
โอ้ ฝันเห็นคนที่เสียไปแล้วว่าง่ายๆว่าแม่นเพิ่นบ่ทันเสียซั่นเด้
อืม ตายแล้ว
ตายจักปีแล้วแม่
โอ้ยแต่มันปีรู้บ่
เอา
เราอายุได้จักปี
พิจารณาเบิ่งเอาพอสิอาบน้ำมันค่ำแล้ว
ไม่อายุนี่เท่าไดล่ะอายุเพิ่น
แม่เราอายุเท่าใดพ่อ
เท่าได 70 เท่าไดวะ
ผู้ใดผู้ใด
ไม่ใหญ่ไหว
แม่ของแม่ไร
โอ้ยายไปก็ 70กว่าพุ่นเด้อ
70 ปะ อืม
70 เท่าใดจำได้บ่
70 กว่า
บ่จำบ่ได้หรอกยายไปต้องก็ต้อง
70 เท่าไดวะ72
ยายไปต้อง74 75ไป
สิ 74หรือ75นี่ล่ะ
ประมาณ 74ได้บ่
มอง เออ74นี่ล่ะ
74เนาะ
ว่าคนตายก็เป็นศูนย์ซะ
อ
อืม
เฮ็ดได้เนาะนี่ครับ
ืม
แม่มักตัวใดบัดนี้
ครับ
ขอถามไม่ได้ครับเฮ็ดหยังเนี่ยครับ
แม่นบ่
อ๋อผมกระถ่ายทอดอยู่ครับ
เพิ่นมาถามมึงเลขซื่อ
แม่
ถ่ายทอด YouTube ค่ะ
โอ้
ว่า
ครับผม
ๆมาถ่าย YouTube เบิ่งเลข
มัก 50 60 40นี่แหละ
เดี๋ยวของแม่มักมี50
อืม
60เอ้าตรงเลขพ่ออันสมปองเนาะ
อืม อืม
60แล้วก็อิหยังก็
40
40นี่คือมักมันบ่
50 แม่ก็มักเออ
บาดนี้
ไปหาแต่มันเหม็น
เลขลับวงญาติเลยค่ะ เลขลับเพิ่นส่งเพิ่นให้ไปถามไป
โอ้ โห
เอา
ถามแล้ว 48
บักหน้ามันเอามาเลยมันแก่บ่
ฮะตัวใดก่อนแม่
48กับ 98 สองคู่
ตัวเดียวบ่
สองคู่
โอ้
งวดนี้ทำไมได้มาน้อยอะแม่
ก็ได้หน่อย
จักคนนึงให้ทำเนี่ย
ได้มาแค่สองหางแค่นั้น
อืมสองโตท่าน
แล้วกลับหัวให้เพิ่นนำก่อนเนาะ
เขาบอกเขาสิหันว่าแม่น
มันมักกลับเด้
กลับไปพร้อมแน่กลับแน่แน่
เอาอัน
เหมือนรอบนั้นเนาะ
แม่นบ่กลับเออ
อืม
ไม่ได้ไปถามเขาได้เรื่องพี่น้องมันก็ได้
ว่าก็ย่านนั่น แน่
เนี่ยเขาก็บ่ใครได้ทุงจริงกับเขา
อืม
แต่ว่าก็ดีได้อล่ะ มันสิบ่หลายตัวเนาะ
อืม อืมทำนั่นละเพิ่นให้
อื
ให้มา 48กับ98
ม
แม่นโอ้4 48กับ9กับ94
เอ้า48กับ94
94 94
เอาแล้ว98มาสิ
94กับ48
โอ้
98บ่แม่น
98มันอยากได้ก็เอาแม่แม่
เอาเอาไว้เลย
โอ้บ่หลงปากแล้ว
บอกแม่น
แม่บอกแม่น
เออเอามันโหลดเที่ยมันได้เออเที่ยมัน
94 บ่
เออ
ได้นี่เที่ย
เออ
มันก็บ่สิบ่อยากเข้าไปหาเพิ่น
98 มันนี่เด้
อืม
64
อืม
เพิ่นก็ว่า
มันออกอะไร
เอาแน่ 98 นะ
บ่เป็นผู้อื่นดอก
มันสิออกตัวเก่าก็บ่จักเนาะ
โอ้
เออเที่ยมันออกโหลด
ใส่ไป
โอ
แม่ก็เว้า
้
เห็นนั่นนะ
เว้าหลงติบ่หั่น
อัน
เออ
โอ
ก็ 4
้
ผู้ใหญ่เขานี่คันเขาเอิ้นเฮานี่เขาเอิ้นพ่อใหญ่นะ
48
อ
ใหญ่ผู้เมีย
ื
อ๋อที่เขา
ม
48กับ94เพิ่นบอก
ให้มา48กับ94
อืม
อืม
แต่แม่พูดผิดเป็น98
เออ 98แล้วนำมันโลด
เว้า
<laughs> เที่ยมันแม่น
โอ
โอ้ยคือ้เว้าผิดตัวนี้เนาะบาดนี้เนาะ
อืม
อืมพ่อพี่ก็เอาเถอะแม่
อืม
อ
ลงไปเถอะแม่
หามันืแม่นเนาะ
ม
เที่ยมันแม่น
ไปโทรศัพท์จักเที่ยงพอได้เบิ่ง
อืมเที่ยมันแม่นเด้เที่ยแม่เว้าแม่นแม่น
YouTube อยู่เด้เนาะ พอได้ติดตามเบิกทรัพย์หน้าขี้เบิกทรัพย์พารวยอยู่เด้เนาะ
มันนั่น
อืม
เอาแม่ งวดที่แล้วเขาก็ถูกเหรอครับคุณแม่
ถือแล้วข้างล่างข้างบน
โอ้
เจ้าพ่อก็บ่ใครได้ไปสูงสิงกับเขาดอก
รอบ นี้ ไม่มีเพิ่มแล้วใช่ไหมคุณแม่อันนี้สุดท้ายแล้วเนาะ
บ่มีสองคู่โอ้มีสองคู่เนี่ยที่แรกมันก็ให้สามโตพุ่นละสาม
อืม
อืม
คู่เพิ่นให้สองคู่นะ
ทุกรอบให้สามคู่
แต่
มีรอบนี้ให้แค่สองแต่แม่มาพูดผิดมันก็เลยได้สามเหมือนเก่า
อืม มันก็สามโต <laughs> มันเนี่ยแล้วเที่ยวเพิ่นบอกแม่นบ่เลย
ก็บ่แน่เด้หาแม่บอกแม่นเนาะ งวดที่แล้ว
เอ
แม่บอกผิด
แม่บอกว่ามักตัวใดก็งวดที่แล้วแม่นอยู่
อ
สี่
เด้แม่มัก
เออแม่มักสี่เด้
แม่บอกว่าอันเลขติดสี่ซื้อโลดว่าติงวดนี้
อืมอืมวิ่งละ
สิมักตัวใดค่ะ
แม่บ่ก็ตัวเก้าละสองละ
จ้า มักสองเนาะค่ะเลขติดสอง
สองกับ แม่ก็มักสองนี่ละ
เรียกเขา 30 คู่ติ
แม่นี่หันบ่มีสองสองหยังแม่
ฮะ
มักสองหยังน่ะ
มักสองซื้อนี่แล้วมันมีแนวกลับแล้วของแม่
เป็นหยัง
อ๋อ
สองหยังแม่
สองก็ซื้อไหม
ก็สองซื่อๆบัดนี้
จักแล้วแม่มักสองตัวเดียวนะ
อยู่ในนี่บ่มีเลขสองเลยเด้นี่
มามัก
เรียกรักหาเรียกคู่ก่อลูกว่า
บ่มีก็ตามแล้วแม่มักสองนะ
สองหยังเอา
เรียกเก้า
จักสองหยังบ่แล้ว
บ่ฝัน
29ซะ
29ซะเนาะ
อืม
แม่มัก29 29 26
อืม
แต่เก่าแม่เคยหมาน
อืม
แต่ว่าเลขลับเนี่ยมีแค่สองหาง
เออ
มีแค่48กับ94
อืม
ใช่ไหมครับคุณแม่
อืมแม่น
อืม
เขียนไว้แน่เทมันหลง
นี่นะครับคุณแม่ไรวันนี้ตามให้แล้วนะครับ มารบกวนคุณแม่ตอนเย็นแล้วครับผมกำลังทำกับข้าวกันเลย
ได้หยังเนาะกินข้าวเฮ็ดหยังกิน
<laughs> แม่นี่
อัน
บัดแม่
มีหยังแล้ว
จากว่าได้หยังดอก
แม่นี่มีหยัง
บ่คันได้มีหยังบ่ได้คันได้มีหยังกับข้าวแลงติ
อืม อืมอืม
อ๋อ
อันเรียกลักเก้าก็ได้หามีตัวใดในของเขา
อืม
ฮะ ของผู้ใด
ว่าคนนี้มา
อันของเรานี่บ่
ว่าอันว่าลูกออกมาเนี่ยเรียก 30คู่เขาเนี่ย
อืม สามคู่
โอ้มันหลาย
เนี่ย
ลายอยู่แต่ว่าเอาสองหลักของเฮานี่ตรงกันอยู่เดียว
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวสิเ
พวกเขามีเก้าอย่างแน่มีหาอย่างแน่
อาให้พ่อเบิ่ง
เออให้พ่อเบิ่ง
เอาเขียนมาไว้ดูก็ได้
ลาก็เขียนซ้ำนี่ละแม่บอกก็ซ้ำนี่ละ
อืม
โอ้ไอเลขของคุณแม่ก็
ผมบ่ดอก
มีทั้งความฝันแม่แล้วก็เลขลับเนาะวันนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
ก็คือความฝันแม่
มันมีแต่กูนะเรียกรักเก่าเขาน่ะ
ฝันเห็นแต่คนเสีย
บ่ได้สนใจกับตัว
ฝันเห็นทุกคน
ชีวิต
อื่นดอก
ตาย
ฝันเห็นแต่
ที่
มัน
คนตาย
แรกฝันเห็นฝันเห็นนั่นได้เนี่ยน้ำยายเห็นบ่น้ำยายสีเห็นบ่เห็นยาย
เน้นแต่ของเจ้าของเลยนะ
อ่า
สีแม่อยู่หันเด้ที่แรก
ไม่ไล่
โอ้
ป้าดยายสีอัน
เอาไป
เนี่ยเขาได้หลายแท้ซั่น
บ่ได้ซื้อมาฝากเอาซื้อไว้ซื้อเด้อกับข้าวก็ได้
อัน
อืมซื้อกับข้าวนะแม่เด้อ
ไปเพิ่นซื้อกับข้าวเอา
เรียกกันนั่นแหมเรียกกัน
นี่แล้ว
FC
เรียก
พ่อ
คันถือ
รักเก่าถ้าเรียกรักเก่ามารักเดียวบ่คือดอก
บ่
ว่าเขียนรักเก่าไว้พอจะ มันคือกันบ่ มันได้ตรงกันคือพอเฮ็ดไว้บ่ พอตัวอื่นนี่บ่สนใจดอก
คุณพ่ออยากได้สูตร
พอสงสัยแต่เรียกรักเก่ามันจับถือบ่นี้
โอ้คุณพ่ออยากได้สูตรเนาะ
บ่ได้บ่ว่าดอกแต่ว่าเฮานั่นซื่อๆดอกสงสัยว่ามันได้ตรงกับเฮาว่าซั่นนะความหมายนะ
อืมค่ะ
ครับเอา
โอ้ยใคร
ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็
FC ท่านไหน
บ่มีค่ากับข้าวเด้อพี่น้อง
ช่วง
อืม
มีโชคมีลาภอะ ซื้อกับข้าวกับน้ำมาฝากแม่ไรก็ได้เนาะค่ะเนาะหรือว่าติดต่อแอดมินก็ได้เนาะ
โอ้ไก่นี่มัน
0928ว่าดิ
แม่บ่ซื้อจักเที่ยแม่บ่เคยซื้อเลข
คือแม่บ่ซื้อ โอ
คือแม่ไม่ซื้อเลข
จักเที่ย เออ้ พู้นผู้ซื้อพี่สาว
ที่มาที่เพิ่นบ่ได้
โอ
พู้น
เงินซื้อบ่เป็นบ่แม่
้
<laughs> เล่นบ่เป็น
ครับ
ซื้อเลขบ่เป็นโอ
คือพ่อเราเดะ แม่บ่เล่นหยังแม่เหล้าแม่ก็บ่กินเบียร์แม่ก็บ่กินกาแฟแม่ก็บ่กินมีแต่พ่อกินคนเดียว
้ อืม
โอ
อื้
แม่บ่กินหยังแม่กินแต่พวกขนมปังพวกนมพวก
ม อืม
ครับ
จั่งซี้น้ำโค้ก
ก็คือ
จ้า
ไปจั่งซี้แม่กินจั่งซี้
วันนี้แม่ก็ไปตามมาให้แล้วนะครับเนาะ เป็นเลข
มาตามให้ FC
ลับเฉพาะญาตินะครับผม
บางคนเพิ่นก็ตั้งจิตไว้อยู่ดอกคือเพิ่นสิซื้อโทรศัพท์ให้จักเครื่องเพิ่นว่า
อืม
บ่ก็ กับข้าวกับน้ำก็ได้ค่ะมันบ่พอเนาะ
ครับ
เพราะคุณแม่ก็ ทำงานหยังค่ะ
อืมบ่ได้ทำงานหยังแหล้วตอนนี้กี้ตอนกี้แม่ก็ดำนารับจ้าง
อืม
อ
ค่ะตอนนี้มันืว่างงานไปเลยเนาะแม่
ม
อืมมันยังงานไปเลยมีแต่เกี่ยวข้าว
เนาะ อืม
แต่ว่า
ดำนา
อืม
ส่วนตัวเลขนี่ก็เป็นของพี่สาวของคุณแม่เป็นคนคำนวณใช่ไหมครับ
อืมอืม
บรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ FC ครับผมเพราะว่าเขากำลังเลิกงานกันเนาะอาจจะมีเสียงดังรบกวนบ้างต้องกราบขอโทษขออภัย
ค่ะ
นะครับ
เป็นการไลฟ์สดก็จะนานหน่อยนะคะ FC ถ้าใครรอจริงๆก็
ก็เนี่ย ครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณแม่ไรนะครับ FC ครับผมตามให้แล้วนะฮะ
ต่อมาพอนี่ต่อที่ขั้วเลย
ครับผม
พอเขาไปอยู่ลอยอยู่แต่ยังเว้น
ชุดข้างบนจะเป็นชุดความฝันของคุณแม่นะครับส่วนเลขลับอาจจะมีแค่2หางนะครับจะมีแค่48กับ94แค่นั้นนะครับ ส่วน98นี่มาจากไหนคือแม่หลุดปากออกมานะครับเนาะครับเอาง่ายๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับผมอาจจะมีเสียงดังรบกวนหรือว่าเสียงคุยกันอะไรแบบนี้ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นช่วงเย็นเนาะช่วงที่เขากำลังทำกับข้าวกันนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับที่เสียสละเวลานะครับมาแบ่งปันแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับเนาะ ครับพรุ่งนี้ก็วันโชควันลาภแล้วยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ